รวมพลังทีวี สถานีข่าว ข่าวข้นเพื่อคนตะวันออก โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ร่วมกับกลุ่มประมงเรือเล็กพื้นบ้านหาดแสงเงิน ปลูกต้นสนริมทะเลรักษาสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2564 โครงการท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 โดยบริษัทกัฟ MTP LNG Terminal จำกัด บริษัท CHEC ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ.สำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดหรือสทล.กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา PMSC ร่วมจัดกิจกรรมรักษาสิ่งแวดล้อมชายทะเล ร่วมกับกลุ่มประมงเรือเล็กพื้นบ้านหาดแสงเงิน ในกิจกรรมปลูกต้นสนริมทะเลในพื้นที่สาธารณประโยชน์จำนวน 100 ต้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยว และเพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกและการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ในการร่วมกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างยั่งยืน และเพื่อให้ชุมชนสร้างความร่วมมือร่วมใจ เป็นการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดความสามัคคีในชุมชน และส่งเสริมความร่วมมือทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรท้องถิ่น และประชาชนในการพัฒนาชุมชนร่วมกัน โดยมีนายสดุดีสุจริต ผู้จัดการโครงการบริษัทกัฟ MTP LNG Terminal กล่าวต้อนรับและกล่าวรายงาน นายสุเมธ คนทารองนายกเทศมนตรีเมืองมาบตาพุดให้เกียรติเป็นประธานและกล่าวเปิดงาน โดยมีแขกผู้ทรงเกียรติได้แก่นายอนันต์ใจตั้ง รองนายกเทศมนตรีเมืองมาบตาพุด คุณนิรดาพึ่งสุข ตัวแทนสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 1 นายทศพล มุเนืองลำ เจ้าพนักงานตรวจเรือปฏิบัติการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยอง นายวีรพงษ์ด้วงพิบูลผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานท่าเรือมาบตาพุด นายจอมเจต ด้วงสุข ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานท่าเรือมาบตาพุด นายไมตรีรอดพ้น ประธานวิสาหกิจชุมชนประมงเรือเล็กพื้นบ้าน อำเภอเมืองและอำเภอบ้านฉางสามัคคี นายสมัคร อ่องละอ ประธานประมงเรือเล็กพื้นบ้านหาดแสงเงิน นายจำเนียน อ่องละอ พร้อมด้วยชาวประมง ประชาชน และพนักงานบริษัทต่างๆ ให้เกียรติเข้าร่วมกิจกรรม โดยการดำเนินงานได้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข คัดกรองและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด